โอเคครับผมกลับพบกับ Physics เหมือนเดิมครับ <laughs> วันนี้จะมาพาทัวร์ ป่าวีครับผม หลังจากที่คุณรอกันมานาน มา เริ่มเลยดีกว่าใช้ boom 3 คน อีกคนหนึ่งใช้ปืนใหญ่กับ เกราะ บาล็อกชิล แล้วก็ปืนใหญ่เน้น def นะครับเอาไว้ชน สิ่งที่พกไปนะครับเอาเลือดไป3เลยครับผม โอเคครับผม เราจะมันโดยการพกพาแบบ3อันเหมือนแฮกๆไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันโหดมาก ปะลุยกัน โอเคซ่อนจอหน่อย เดี๋ยวจะงอก คนถ่ายก็จะงอนง่วงจะตายอยู่แล้วนะเนี่ย <laughs> นี่แหละแอบถ่ายนะครับเนี่ย3 คนเอ้ย2 คนในห้องไม่รู้เลยว่าเราถ่ายกันอยู่ <laughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่า ส่วนตัวนี้เน้นคำเดียวว่าอย่าเพิ่งรีบฮิวอะไรกับมันนะ พยายามยิงมันให้ ตายเร็วที่สุด ถ้าไม่งั้นมันจะงอก 22 40 ยิง โอเคถึง ไปย้ายจออย่างรวดเร็ว สักครู่นะครับปิดก่อน Facebook รำคาญปิดไป เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น โอ้เชี่ย มาโอเค ตุกตุกไปนิดหน่อยไม่ว่ากัน22 45เอาเชียเลย โอ้ เพลินครับ เน้นนะครับว่าห้ามพลาดพลาดแบบเมื่อกี้ก็งอกไปอีกส่วนหนึ่งละ มันตุกจังเลยวะ หอยทอดกระเทียมพริกไทย นั่นไงคนเล่นอีกคนง่วงละ จะได้ถ่ายจะได้เอาลง YouTube ไหมเนี่ยวันนี้ มาแล้วมาแล้วเฟี้ยวอย่าขี้นะรอดไปไม่ขี้ ถ้าขี้นี่เกือบหมดหลอด นะฮะ บอกคำเดียวครับตุกมากครับตุกเพราะไอ้โปรแกรมนี่แหละ โอ้แหลมเลย <coughs> โอ้โอ้ลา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  โปรเซสเครื่องกินเยอะน่าดู โอ้ย Advanced System Care เด้งอยู่วะปิดไปก่อน ตัวกินแรมเลย เร็วขึ้นหน่อยละ คุยอะไรดีนะ อาลาบิลุปัปปูปะลัปปาดิดีดา ปะลาบิลุบิลัปปูปะลัปปาลันลันลา ฮูวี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 อัป ปา งอกปะหนี เมื่อสาวมาถอกคำเดียวครับต้องหนี หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีเพื่อชาร์จ50ก็พอ60 50โอเค เลยถึงอยู่แล้วไม่ต้องดูผลงาน แหม เพี้ยวปาบเขาให้เห็นไหมแม่นไม่ต้องกลัว เอาเฮ้ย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 โอ้มีแบบ slow motion เห็นแล้วสยองแทน เด็กแว้นเรา แว้นเราแว้นเรา กระตุกเลยนะเนี่ย แคมตาเซียเรากระตุกหน้าดูต้อง on แค่จอเดียวถึงจะหาย จริงๆนะเนี่ย เห็นไหมครับแม่นไม่ต้องกลัว ปัญหาคือ shut up นี่สิ50โอเค รอดกันไป ตุกมากเลยนะเนี่ย โอ้ตุกสุดๆเลยเนี่ย เสียงคนป่าหายไปอีกโอ้ยเกม โอ้ปะทะออกสักครู่นะครับ ก็ปิดแล้วนี่หว่าเอฟเฟกต์ ตุกหน้าดูเลยจะเปิด process ตอนนี้มันก็อะไรอยู่ ถอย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 ดูก่อน ไม่ไหวครับตุกมากๆ เปิดโล่เต็มไว้เลย ตุกจนน่าอนาถใจ ยกเลิกซะดีไหมเนี่ย โปรเจกต์คราวนี้ ร้อน ชิไม่งตุกจริงๆว่ะไม่ไหวเลยว่ะ เป็นอะไรที่ตุกสัตว์อะ ไม่สมควรกับการอัดวิดีโอเลย โอ้ยหอยทอดเอ้ย เดี๋ยวก่อน วิดีโอตัวเป็นแบบรูปแบบไหนวะเนี่ย balance นี่หว่าถูกแล้วนี่หว่าไม่ใช่ balance ดี safe mode นะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวกูปรับ balance วะ โหเชี่ยมากอะ วิดีโอ เอ้ย เดี๋ยวสักครู่นะคะท่านผู้ชมขอรบกวนหน้าจอสักครู่ ขอดูผลประกอบหน่อย โหส้นตีนมากโชมกินไป6หรอกินไป600,000โห CPU ล่อไป 100% อ๋อ Camtasia Record ล่อไปโอ้18ถึงว่าสิแดกกันมัน อย่างมันเก็บไว้ อดทนกันไปครับ เครื่องไม่ค่อยดี ยุบจอดีกว่า ยุบจอก็ไม่ work เปลี่ยนดีกว่าเปิดนี่แหละ หรือจะเปลี่ยนไปใช้ Firefox ดีวะ Firefox แม่งก็กินแอปพลิเคชันของแฟลชอีก หอยทอดมาก ห้ามพลาดนะถ้าพลาดงี้งานงอกนะครับ แต่ก็ถือว่าเริ่มต้นมาดีอยู่ตอนนี้ เรื่อยๆน่าจะโอเคอยู่ อดทนดูไปนะครับผม นี่ก็ว่าปิดเอฟเฟกต์หมดทุกอย่างแล้วนะเนี่ย หรือจะลง driver การ์ดจอดีวะ อยากรู้มันกระตุกเพราะอะไร
นี่
คือมันกินแรมเยอะมากอะตอนเนี้ย
เอ้า กินแรมเยอะมันก็ตกกันดิ
600,000 ใช่ดิ600,000กว่าก็ไม่มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะคือเข้าใจไหมที่แบบแรมกู4 จิก DDR3 ด้วยมันไม่น่าจะเป็นไปได้อะเอาดิ สงสัยมานานแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยหรือจะไปไวรัสในเครื่องกูวะ อะไรของมันวะ DDR 3 4 จิกจะเอาไม่อยู่เลยเว้ยเฮ้ย โอเคปลดละตอนนี้เนาะ หลังจากบ่นกันมานาน มาร่างสุดท้าย ถึกมากครับผม ต้องชนถึง2รอบโดยพร้อมๆเพรียงกัน บอกกันว่าถือว่าเริ่มต้นมาดีมากนะครับเนี่ยเลือดเต็มกันหมดเลยเนี่ยปกตินี่ไม่มีทางเป็นอย่างนี้ได้ ก็ฮิวกันก่อน แม่งเอ้ยวันหลังใช้ไฟฟอกแล้วกูไม่ใช้โชมแล้วกุนตีนมาก พาวแม่งไปเลย โอ้โห ตุกอย่าบอกใคร 4,300 เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะลุ้นลุ้นลุ้น 4,300 แม่ขี้แฮะ ออกขี้พอดีครับแน่มี slow motion อีกรอบนึงแน่สวย นี่เราเล่นกันหาใช่ไหมเนี่ย เรามาดูกันกดโล่ใส่ปืนใหญ่ชนยิงทีเท่าไหร่ วืบโชโอ้ยอ๋อ ดอกเท่าไหร่80 50 70 บอกกันนะครับน้อยมากครับ ชิวๆมาก เออใช่ ลืมไปต้องระวัง warp ด้วย warp มันเกรียนมันชอบ warp ใส่ ไปตรงตัวมัน ซึ่งถ้า turn ร้อนก็จบกันพอดีนะครับ ซึ่งเราอาจจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ นั่นรอดกันไปครับไม่โดนครับ ถือว่าโชคดีอยู่ แต่เครื่องผมตุกมากเลยเนี่ย on 2จอเนี่ย ไอคนอื่นมัน on 4จอมัน on ของมันวะเนี่ย ก็ฮิวซะก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเราสมควรฮิวเป็นอย่างยิ่ง อ้าวแว้นเราจะตายแล้วเราจะทำยังไงดี เนี่ยเธอหลอนละ นั่นตุยมันรีบใช้ซะละ รีบใช้ทำไมเจาะเกาะ เจาะเกาะสำคัญนะครับเนี่ยสำหรับเวลน้อยที่ไม่มี boomz ก็แนะนำว่าให้เอาเจาะเกาะไปเยอะๆยิ่งเจาะคนละ3นี่จะถือว่าแหลมมาก มันก็แหงอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ช่วยฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนไม่เอางก <laughs> ด้วยเวลาที่บีบและแรมที่น้อย จึงจำเป็นที่เราต้องรีบ ฮิวไว้ก่อน เอาแล้วเอาแล้วอาร์มจ้าจะตายแล้วมึงเอ้ยอาร์มเอ้ย Physics เราก็จะเน่าเหมือนกันนะครับ <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น LulzSec ป่าวีที่เราลองดูกันมารู้สึกว่าจะเป็นด่านที่มีของออกดีที่สุดนะครับ พี่ยุทธแกบอกครับเพราะแกลงประจำแกได้ประจำเลยไอ้มุกเวล3เวล4 4S เนี่ย อะไรของแกเนี่ยแกได้ประจำ ซึ่งผมบอกคำเดียวชาตินี้ผมไม่ได้เลยเคยได้แค่ Attack 4S แค่นี้อันเดียว ชีวิตมีแค่นี้แหละครับผมเนี่ย <laughs> ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย เอาแล้วอามิดเราจะรอดหรือไม่อามิดเราจะรอดหรือไม่ สถานการณ์บีบบังคับมากครับทำให้ผมเดินไม่ได้เลย ขยับนิดหน่อยเวลาก็ลดไปรวดเร็วรวดเร็ว 54เปิดแล้วเราจะได้แบบง่ายๆ เอาแล้วตุยไฮแองเจิลกับ ล่วงโดนไหนโดนไหนลุ้น หนึ่งคนแม่นมากครับตุยเรา Bomber Tui กับ อาร์ม Vanz นะครับ หนึ่งในไม่กี่คนที่ยังรักกิวนี้อยู่นะครับผม มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ อยู่กิวเดียวกัน เราไม่ช่วยกันแล้วเราจะไปช่วยใครล่ะครับจริงไหม โอเค ต่อ 22 40เฟี้ยวหัวปัง อีกที กัง เอาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไฟแห่งชีวิต ฮิวก่อน R X ยิง แมว <coughs> ไหวอยู่ อ้าวเวรละตุ้ยจะตาย มันเกิดอะไรขึ้นตุ้ย ไอ้น้องมันเกิดอะไรขึ้น Physics ต้องช่วยฮิวสินะอย่างนี้
ช่วยด้
ไม่เอาละรักตัวเองดีกว่า
วย ช่วยด้
<laughs> ต้องดูด้วยนะครับสถานการณ์ ถ้าตัวเองเลือดเหลือน้อยตรงข้างหนึ่งก็เลือดเหลือน้อยก็ไม่สมควรฮิวให้กันนะครับ
ช่วย
ควรจะเอาเลือดมากสุดรอดไว้ก่อนนะครับ แชร์กัน โอกาสรอดก็จะมีน้อยลงไป ตั้งแต่จังหวะสถานการณ์เนี่ยครับเราต้องดูด้วยครับ มันมีหลายปัจจัยที่เราต้องดูด้วยกัน โอเคละ 33K อีก 33% รอดไหม 1 รอดครับรู้สึก แต่ถ้าทางอาร์มเราจะไม่รอดแล้วล่ะ รอดแค่ตรงส่วนนี้แหละครับ วาร์ปมาทีถ้าจะไม่รอดแล้วล่ะ โอ้เครื่องตุกมากครับไม่ต้องกลัว ดูแบบตุกๆไปเนี่ยนะครับสนุก <laughs> อืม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  turn จะหลอนไหมอุ้ยลืมไปลืมเผื่อ turn ลืมโทษทีครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวหลังต้องเผื่อ turn ไว้ด้วย รำลึกเสมอนะครับว่า turn มันหลอนมาก ก็บอกสั้นๆนะครับว่าหลังจากบอสโยนไฟแล้วก็พยายามยิงคนละนัดพอ เผื่อ turn หลอนนะครับนะฮะ แล้วก็เราดูกันต่อไปว่าจะรอดกันหรือไม่ถ้า Shut up ไปอยู่ขาบอสก็บอกคำเดียวว่าจบ นะครับสั้นๆในใจความ โอเครอดไปครับผม เอาแล้วดับไปหนึ่ง
ยานสนังคตาพุทธ
อะไรกันครับเนี่ย เอาแล้ว กับ Physics ครับกับ Physics กับ Shut up อีกเช่นเคย อุ้ยลืมเผื่อ แต่น่าจะรอดอยู่ครับไม่ต้องกลัว ไหวไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องฮิวแม่งละ อัดไปเลยเราสด กูล็อก3,800 ว้า ล็อก มาล็อกเลย 4 7 4กดไปกูล็อกว้า โชว์ ขี้มา ไม่ขี้ผ่านไป มัน มา Physics จะล็อกแล้วตัวสุดท้ายแล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่า มากูล็อกกูล็อก เข้าไป อัดเข้าไปเลย44เจ็บ เนี่ยครับสุดท้ายละอัดมันไป ให้ดาวเท่าไหร่ผมว่า 3,000 3,800 ฮะโอเคครับผม โอเคครับจบแล้วครับเล่นแบบนี้แหละครับผมเอาบูมไป3นะครับก็จะดีมากแต่ปกติ ก็ที่ลงยากสุดก็เอาบูมแค่2นะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็เป็นบวก11และบวก12ครับผม ก็จะยากไปอีกประมาณนึงนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับผมที่ดูทนดูมาจนถึงตอนสุดท้าย งั้นผม เพ่นดีกว่าไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ CS ไม่มีเลยเว้ย โอ้โหนี่จะเปิดแล้วเนี่ยโอ้เสียดายมากเลย ไม่หรอกป้ายมันหนีไปซ้ำ <laughs> โอเคจบ ปิดไงวะ เดี๋ยว รับภารกิจก่อน เวล up level up level up ส้นตีนเด้งมาได้ไงวะเดี๋ยว level up level up ชับ เย้ level up แล้วเย้ โอ้โหเท่มากครับ ยุบไปก่อนยุบไปก่อนยุบไปก่อน level up แล้วแหมสวยจริงๆ44สำเร็จแน่ quest เวล45มาเรียบร้อยแล้วว้าฮ่าฮ่า44แล้วเพน <laughs> ขอบคุณครับ F10